สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ 99% หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ add ไลน์มาได้เลยครับค่ำคืนนี้ศึกยูโร 2020 เดินทางมาถึงนัดสุดท้ายของรอบแรก ประเดิมกลุ่ม A เตะพร้อมกันเวลา 5 ทุ่ม บิ๊กแมตช์ทีมชาติอิตาลีหนึ่งในเจ้าภาพร่วมจะเปิดบ้านพบกับทีมชาติเวลส์ทัพอัซซูรี่ของกุนซือโรเบโต มันชินีฟอร์มสุดร้อนแรงคว้าชัยชนะ 2 นัดรวดแบบคลีนชีทถล่มตุรกีและสวิตเซอร์แลนด์ 3-0 ทั้ง 2 นัด คืนนี้พวกเขาต้องการแค่เสมอจะคว้าแชมป์กลุ่มทันที คาดว่าจะมีการ rotation หลายตำแหน่งโดยเฉพาะแนวรุก อิมโมบิเล่และเบลดี้น่าจะได้พักเป็นตัวสำรอง ส่วนทัพมังกรแดงของโรเบิร์ตเพจคว้า 4 แต้มจาก 2 นัดด้วยการเสมอสวิตเซอร์แลนด์และชนะตุรกี คืนนี้พวกเขาต้องการแค่ 1 แต้ม เพื่อการันตีเข้ารอบเป็นอันดับ 2 ของกลุ่ม แต่คาดว่าจะยึดชุดเดิมนำโดยแกเรตเบล แดเนียลเจมส์และอารอนแรมซี่ ดูแล้วคู่นี้น่าจะเล่นแบบถนอมตัวเพื่อเก็บแรงไว้ลุยรอบน็อกเอาท์และผลเสมอก็win-win ทั้งสองฝ่าย หรือถ้าจะมีผู้ชนะอิตาลีก็คงจะเฉือนชนะแบบไม่ขาด ผมมองว่าเวลสู้ได้สนุกอย่างแน่นอน ส่วนอีกคู่สวิตเซอร์แลนด์ดูครบเครื่องกว่า น่าจะเอาชนะตุรกีไปได้ สรุป 2 คู่ทีเด็ดคืนนี้ เวลสวิตเซอร์แลนด์ผมมั่นใจ 99%ส่วนอีก 1%นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ 100%ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.